อันนี้ลำไยหรือมะม่วง มันกรอบมาก <laughs> ฝนตกติดต่อกันมาร่วมสัปดาห์ อยากไปสวนแล้วนะคะ พี่ชายของเราคือแต่งตัวพร้อมสุด รออยู่หลายชั่วโมงเลยทุกคน ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว เราก็เลยรีบพาทุกคนมาสวนลำไยเลยค่ะ แล้วดูสภาพทาง อันนี้เป็นสวนลำไยของพี่ชายอเมเองนะคะ เพิ่งจะได้เก็บปีแรกเลยค่ะทุกคน ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ต้นยังน้อยๆอยู่เลย เพราะว่าปลูกไปประมาณ 6 ปีเองค่ะ 6 ปีก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ปีนี้เราก็ส่งออนไลน์เหมือนเดิม ส่วนนี้เป็นสวนเล็กๆค่ะ น่าจะใช้เวลาแค่ไม่กี่วันก็คงเก็บหมดแล้วนะคะ วันนี้อเมก็เลยมาทำหน้าที่น้องสาว มาช่วยพี่ชายขายของสักหน่อย หลังจากลงคลิปไปแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายของวันนี้เราจะมาไลฟ์สดกันนะคะ ยังไงฝากทุกคนเข้าไปพูดคุยเป็นกำลังใจหรือว่าไปอุดหนุนกันได้เลยค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดลำไยหวานมาก อันนี้เป็นลำไยสายพันธุ์อีดอนะคะ ปลูกที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะทุกคน นี่เนื้อของเขาก็จะประมาณนี้เลย ถือว่าเนื้อเนี่ยหนามากเลยนะ
เนื้อกรอบมาก ทุกคนฟังนะ
แล้วทุกคนดูบรรยากาศตอนนี้ดีมาก ฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆ เย็นสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปกินที่บ้านสักสองปุ๊กนะคะ อยากเอาไปทำเมนูลำไยอ่ะทุกคน ทำอะไรดีเนาะ ทุกคนแนะนำหน่อยค่ะ ตอนนี้เริ่มตกเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละ ซึ่งสวนเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวอเมจะต้องเตรียมตัวขึ้นไลฟ์แล้วค่ะ แวะมาเจอกันนะทุกคน ฝากอุดหนุนชาวสวนหน่อยเนอะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย